เมื่อวานนี้เนี่ยมีการเปิดตัวนี่ภาพยนตร์เรื่องหอแต๋วแตกแหกสัปะหยดกันไปโอ้โห
ค่ะ เออ
บอกเลยครับว่าลานบริเวณลานพารากอนเนี่ยเต็มไปด้วยเหล่านักแสดงรวมถึงพี่ๆนะฮะที่เป็นเขาเรียกว่ากลุ่ม
อื้อฮื อ อ่ะ
LGBTQ มาร่วมให้กำลังใจกับภาพยนตร์ในจักรวาลหอแต๋วแตกกัน เมื่อวานนี้พี่ฟีไปทำข่าวมาเอง
เป็นยังไงบ้างบรรยากาศเมื่อวานคือ
บอกเลยคือว่าจึ้งมากมาครบเลยเห็นไหมมีพี่พศนะฮะแล้วก็มีทีมนักแสดงเยอะแยะมากมายเขามีการเดินพรมด้วยนะ
โอ้โฮ เดินพรม
มีการเดินพรมลากยาวมาเลยตั้งแต่ทางเข้าจนถึงมาถึงบนเวที
อืม อุ๊ย
แล้วก็มีพี่จตุรงค์พี่นี่โกตีนะฮะทั้งสองคนไม่ได้แต่งตัวเป็นเจ๊แต๋วนะ
ค่ะ แต่งตัวอันนี้คือแต่งตัวปกติอาๆๆ
แต่งตัวปกติธีมเขาจะเป็นธีมสีออกโทนดำเพราะว่าหอแต๋วแตกแหกสัปะหยดจะมีความหลอน
อ๋อ ความสยองเหรอ
มีความสยอง หลายคนถามว่าภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยเป็นการหยิบเอาภาพยนตร์เรื่อง
เออ
ธี่หยดกับ
อืมสัปเหร่อมา
เรื่องของสัปเหร่อมารวมกันหรือเปล่าไม่ใช่ตาแต่มีความกลิ่นของเรื่องของผี
อืม อือๆๆๆ
หลายคนที่ติดตามนะฮะภาพยนตร์เรื่องหอแต๋วแตกอยู่แล้วนั้นนะฮะในจักรวาลนี้
ค่ะ
บอกเลยว่าได้ทั้งอรรถรสเกี่ยวกับเรื่องของความหลอน
อืม
นะฮะ 50% และอีก 50% คือฮากระจายที่สำคัญคือน้องแพรวเห็นไหมฮะว่าทีมนักแสดงคือเยอะกว่าทุกๆภาคที่ผ่านมา
ค่ะ อุ๊ยครั้งนี้
โดยฉาก
อัดแน่นมากเลยนะเออ
อัดแน่นมากฉากหนึ่งที่หลายคนจับตามองก็คือเหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้นไปเห็นไหมเหล่าพี่ๆ
อัด อุ๊ยเขามาด้วยนะเขามาด้วยใช่ไหม
มาด้วย
แก๊งนี้
นี่แก๊งนี้เลยก็คือเหตุการณ์สุขุมวิท
เออๆ
11 ที่เกิดขึ้นนะฮะแล้วก็คือเขาก็แต่งตัวกันมาจัดเต็ม
ค่ะ อืม
เป็นรันเวย์สำหรับพี่ๆสาวประเภท2เลยนะฮะเดินโชว์ตรงโชว์ตัวกันจัดเต็มมากแล้วก็บรรยากาศงานคือสนุกสนานมากเพราะว่าทีมงานข้างหลังอ่ะที่เป็นแฟนคลับเองอ่ะเขาตั้งตารอมากหลายคนเมาส์กันเลยว่าเรื่องนี้ตั้งแต่ดู
อือๆ
teaser แล้วแพรว น่าจะได้100 ล้าน
อุ๊ยมีแต่คนบอกว่าแน่นอนอยู่แล้วเห็นพี่พศบอกเลยเนี่ยว่าคนที่เขาเป็นคนที่เขาตัดต่อดูพวกอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าโอ้โฮหนังเรื่องนี้รวยแน่ใช่ไหม
ถูกต้องรวยแน่
ค่ะ
เราลองไปฟังสัมภาษณ์จากพี่พศกันดีกว่าว่าเขาอวยตัวเองและความสิ่งที่อยากได้จากภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ
เราขายความฮาแล้วก็ความน่ากลัวเต็มที่เลยครับ
พี่พศ100 ล้านไหมอ่ะ100 ล้านไหมเนี้ย
ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมละครับ แต่ก็อยากได้อะครับ เพราะว่าถ้าท่านผู้ชมสนับสนุนเราก็เต็มที่แต่บอกไว้เลยว่าภาคนี้ไม่เหมือนภาคอื่นๆนะครับ เพราะว่าน่ากลัวแล้วก็ตลกทั้งเรื่องแน่นอนครับผม
แต่ภาคนี้มัง50-50มังปงปงคุกคุกกันไป ดีไหม ฮะ ดีไหม ดี เลิศไหมเจ๊ เลิกมาก
เลิกมาก
รักมาก
<laughs> แต่ทีนี้หลังจากที่
เออ
มีการได้ชมภาพยนตร์รอบสื่อมวลชนไปแล้วปุ๊บเนี่ยต้องบอกแพรอย่างนี้พี่แอบไปเห็นในแฮชแท็กมา
ค่ะ อืม
หอแต๋วแตกแหกสัปะหยดนี่แหละเป็นยังไงบ้างก็มีหลากหลายคนรีวิวเข้ามานะพี่พจน์เองก็โพสต์ลงใน
อืมๆๆ
IG ตัวเองเหมือนกันบอกครับว่าในส่วนของภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยมีหลายคนชมเข้ามาไหนลองรีวิวหน่อยซิว่าภาพยนตร์ได้ชมกันแล้วปุ๊บเป็นยังไง
ค่ะ
มีคนชมเลยว่าสนุกมาก เกินคาดจริง ๆ แตกต่างจากหอแต๋วแตกภาคที่ผ่านมา แต่ทว่าก็มีแอบเสียงวิพากษ์วิจารณ์เหมือนกัน
โอ้
บางคนนี่คุณผู้ชมคือเขาอาจจะไม่เคยได้เห็นภาพยนตร์ของพี่พศหรือว่าไม่ได้ชมเขาก็จะมองว่าเอ๊ะภาพยนตร์เรื่องนี้สรุปแล้วก็คือเป็นเรื่องของการให้อรรถรสเรื่องความฮาอย่างเดียวหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
อืม อืม อ่ะอย่างที่ทราบกันดีเนาะว่าจริตการทำงานทำหนังของพี่พศก็จะเป็นหนังแบบ
เออ เออ
non script คือจะคิดสคริปต์กันสดๆนะตอนนั้นเลยอ่ะมันก็เลยมีสีสันมากมายที่หลายคนโอ้โหรู้สึกว่ามันสัมผัสได้อย่างเป็นธรรมชาติอ่ะ
เออ ถูก ถูกต้อง ด้นสดพี่ฟีไปเห็นมาเลยในตอนที่วันถ่ายฉากไอสุขุมวิท11
ด้นสด อืม
นี่แหละคุณผู้ชม
อืม
คือบอกเลยว่าพี่พศบอกกับทีมงานเลยว่าอ่ะไหนต้องจัดแจงไงอันนี้มันบล็อกอย่างนี้
ค่ะ
คือจริง ๆ แล้วคนที่เป็นคนเขียนบทอ่ะน่าจะเป็นทีมงานที่อยู่ในเหตุการณ์มากกว่า เพราะว่าเขาเป็นคนเล่าว่าพี่พศเหตุการณ์มันเกิดขึ้นแบบนี้นะ คนเดินทางแบบนี้นะ พี่พศต้องทำแบบนี้นะ แล้วก็พี่พศก็ด้นตอนนั้นเลย
อันนี้คือฉาก
<laughs> มันมีความอรรถรสอยู่
สุขุมวิท 11เอาโอเคคือมันนอกจากฉากสุขุมวิท11ที่หลายคนต่างตั้งตารอคอยแล้วเชื่อว่ามันมีอีกหลายฉากเลยที่แฟนแฟรนไชส์ของหอแต๋วแตกจะต้องตั้งตารอเนาะเพราะว่าเอาจริงเท่าที่เราทราบดีกันดีไม่ว่าหอแต๋วแตกเนี่ยจะออกอีกกี่ภาคมันก็จะมีมีมดังมากมายไม่
ถูกต้อง ครับ ใช่ ถูกต้อง อืม นี่ ปีนี้พี่ก็บอกว่าอาคอยใหญ่ขึ้น
สุดยอด อ่า
<laughs> เออ ก็คือนักแสดงที่เล่นเป็นลูกไงลูกของเจ๊แต๋วอ่ะเออ
<laughs> อะไร เออ ค่ะ
ตัวโตขึ้นมาก